สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียน ชั้นอนุบาลปีที่2/3 โรงเรียนตลาดบางบ่อ ศักดิ์ปรีดาประชาสรรค์พบเจอกับคุณ Kru Joy อีกครั้งนะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประสาทสัมผัสทั้ง 5 จะมีอะไรบ้างนั้น ติดตามชมได้เลยค่ะ
ประสาทสัมผัสทั้ง 5 เด็กๆรู้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง 1. มีตา 2. มีหู 3. มีจมูก 4. มีลิ้น และ 5. กายสัมผัส วันนี้คุณครูแก้มบุ๋มจะพาเด็กๆมารู้จักหน้าที่และการรักษาดวงตา และหู และจมูกนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปร้องเพลงกันก่อนเลย ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ เพลง ประสาทสัมผัสทั้ง 5
รู้รสต้องชิมด้วยลิ้น จมูกดมกลิ่นชื่นใจจริงเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หายไปไหนเอ่ยใช้ไหนเอ่ยใช้ตาหาดู สิ่งของก็ต้องลองคลำสองมือขยำไม่ลองไม่รู้ ใช้สัมผัสทั้งห้าดู
ใช้สัมผัสทั้งหาดูผัสทั้งหาดู
ตาลิ้นจมูกหูมือคลำมือคลำ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เพลงสนุกไหมเอ่ย เด็กๆร้องตามกันได้บ้างไหมคะ อย่าลืมไปหัดร้องหัดเต้นกันด้วยนะคะเด็กๆ ต่อไปเราจะเข้าสู่บทเรียนแล้วนะคะเด็กๆ นั่งตัวตรงนะคะ นั่งตัวตรงแล้วก็หลับตาค่ะ หลับตาหรือยังเอ่ย หลับตานะคะ แล้วนับตามครูนะคะ 1 2 3 4 5 เด็กๆรู้ไหมคะว่านี่คืออะไรคะ นี่คือตา ตามีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะ ตามีหน้าที่มองสิ่งต่างๆรอบๆตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ มองท้องฟ้า มองก้อนเมฆ มองสายลม มองสิ่งของต่างๆ มองหน้าคุณพ่อคุณแม่หรือมองหน้าเพื่อนก็ได้นะคะเด็กๆ วิธีการดูแลดวงตา เด็กๆจะต้องไม่ขยี้ตานะคะ เวลาจะเช็ดดวงตาให้เด็กๆใช้สำลีหรือผ้าเช็ดดวงตาเบาๆนะคะ อย่าทำแรงนะคะ เด็กๆอาจจะทำให้เจ็บตาได้นะคะ ไม่เล่นโทรศัพท์ในเวลากลางคืนนะคะ เด็กๆ หรือในพื้นที่ที่มีแสงน้อยๆ อาจจะทำให้ดวงตาของเราเสื่อมหรือเสียนะคะ เด็กๆจะต้องเล่นโทรศัพท์ให้เป็นเวลานะคะ รับประทานอาหารที่บำรุงสายตา เช่น ผักบุ้ง หรือฟักทอง เด็กๆทานผักบุ้งหรือฟักทองกันบ้างหรือเปล่าคะ อย่าลืมไปหามาทานกันนะคะ จะได้มีดวงตาที่แจ่มใสนะคะเด็กๆ ต่อไปเป็นอะไรคะเด็กๆ หน้าที่และการรักษาหูและใบหูของเด็กๆนั่นเอง เด็กๆรู้หรือเปล่าคะว่าหูมีหน้าที่ทำอะไรบ้างเอ่ย ฟังเสียงต่างๆรอบๆตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นเสียงคุณพ่อคุณแม่ เสียงคุณครู วิธีการดูแลรักษาหู เด็กๆจะต้องไม่แคะหูด้วยตนเองนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บของใบหูได้ค่ะ เด็กๆจะต้องใช้อะไรคะ ใช้ผ้าหรือสำลีชุบน้ำเปล่าเช็ดที่หูเบาๆ หรือให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทำความสะอาดให้เด็กๆก่อนนะคะ เด็กๆอย่าเพิ่งทำเองนะคะ เดี๋ยวจะเกิดการอักเสบของใบหูได้ น้ำเข้าหู เวลาที่เด็กๆอาบน้ำหรือ ไปว่ายน้ำกับคุณพ่อคุณแม่ เด็กๆก็อาจจะเกิดอาการน้ำเข้าไปในใบหูของเรา วันนี้คุณครูแก้มบุ๋มมีวิธีการนำน้ำออกจากใบหูของเรา ง่ายๆมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ ให้เด็กๆนอนตะแคง ให้หูข้างที่ มีน้ำอยู่กดลงไปบนหมอน เป็นการใช้แรงโน้มถ่วง ให้น้ำไหลออกมา เป็นวิธีง่ายๆที่เด็กๆทำเองได้เลยนะคะเด็กๆ เด็กๆควรอยู่ห่างพื้นที่ที่มีเสียงดัง ไม่ควรอยู่ใกล้ลำโพง เพราะอาจจะทำให้เสียงดังจนเกินไป และจะทำให้เด็กปวดหู เวลาที่เด็กๆดูทีวี ฟังเพลง หรือดูการ์ตูน หรือการเรียนออนไลน์ เด็กๆจะต้องเปิดเสียงให้เบา อย่าเปิดเสียงดังจนเกินไปนะคะ เด็กๆ อยู่ห่างเสียงดังนะคะ ต่อไปเป็นอะไรคะเด็กๆ หน้าที่และการรักษาจมูกนั่นเอง เด็กๆรู้ไหมคะว่าจมูกมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง มีหน้าที่ดมกลิ่น ดมกลิ่นแบบไหนคะ กลิ่นที่หอมและก็กลิ่นที่เหม็นนะคะ และมีหน้าที่ไว้หายใจนั่นเอง จมูกมีไว้ใช้ดมกลิ่นต่างๆ เช่น เวลาที่เด็กๆเดินไปเจอดอกไม้ เด็กๆดมกลิ่นก็จะได้กลิ่นที่หอม หรือเวลาที่เด็กๆดมกลิ่นแป้ง กลิ่นแป้งก็จะมีกลิ่นหอมใช่ไหมคะเด็กๆ แต่เวลาที่เด็กๆเดินผ่านถังขยะ เด็กๆได้กลิ่นอะไรคะ เด็กๆได้กลิ่นเหม็นใช่ไหมคะ วิธีการดูแลรักษาจมูก เด็กๆควรหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีฝุ่นละออง มากๆนะคะ อาจจะทำให้เด็กๆไม่สบายได้ เวลาที่เด็กๆจะออกไปไหน อย่าลืมใส่แมส ปิดจมูกให้เรียบร้อยด้วยนะคะ หยุดแคะจมูก คุณครูแก้มบุ๋มรู้นะคะว่าเด็กๆหลายคนยังเอามือไปแคะจมูกอยู่เลย เด็กๆจะต้องหยุดแคะจมูกนะคะ เพราะอาจจะทำให้จมูกอักเสบและเป็นอันตราย อย่าดมอะไรใกล้ๆนะคะเด็กๆ โดยเฉพาะของที่มีกลิ่นฉุน ถ้าเด็กๆดมของที่มีกลิ่นฉุนก็อาจจะทำให้เด็กๆแสบจมูกได้นะคะ ถ้าเด็กๆจำเป็นจริงๆที่จะต้องดม เด็กๆดมห่างๆก็พอค่ะ อย่าเอาจมูกเข้าไปใกล้จนเกินไปค่ะ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนรู้อวัยวะทั้ง 3 ชนิด ไม่ว่าจะเป็นดวงตาที่เราเอาไว้ใช้สำหรับการมองเห็น หูที่เราเอาไว้ใช้สำหรับการฟังเสียง และจมูกที่เราเอาไว้ใช้สำหรับดมกลิ่นนะคะ รวมถึงการใช้ประโยชน์และการดูแลรักษาอวัยวะชนิดต่างๆ ให้อยู่กับเราได้นานๆนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ